18 ถึง 24 นะคะ น้องชื่ออะไรคะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อฟ้าใสครับ
น้องฟ้าใส ลูกของตัวไหนคะ
ลูกของปาเกียว
แม่สายไหนคะ
แม่สายเจ้ารักสุลต่าน
อ่าค่ะน้อง
ครับต่อไปเป็นการประกาศผลนะครับ รุ่นรวมสีเพศเมียนะครับ18ถึง24 เดือนนะครับ ชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ เพชรชลาครับ อันดับสองฟ้าใสครับ
เพชรชลานะคะที่หนึ่งน้องฟ้าใสที่สองนะคะ